ฝนหยาดสุดท้าย
โอ้โห
แล้วยายหวั่นไหวไม่พอ
โอ้โหเมื่อกี้หวั่นไหวมากเลยโทรมากันอีกแล้ว
โอ้ <coughs> เหรอทำไมครับทำไมชอบเหรอ
ครับผม ชอบเพลง
เป็นไงเป็นไง
มากๆทำไมจัดได้ถูกใจป้า
ก็มันหน้าฝนไง
ทำไมถูกจัดใจลุง
นี่6 เพลงนี้ผมปล่อยไปเนี่ย6-8 เพลงนี้ฝนทั้งนั้น มันท่วมไปหมดเลยวัน <laughs> พี่ช่วยหาอ่างเก็บไว้หน่อย
<laughs> อันนี้ไปขุดแก้มลิงไว้
<laughs>
ก็ท่านผู้ชมครับก็ถือว่ามันพอเป็นความประสบความสำเร็จของทีมงานเนาะว่าคัดสรรในเรื่องราวของการจัดเพลงแบบไหนถึงจะถูกใจท่านผู้ฟัง
เยี่ยม ใช่
นะจัดถูกใจคุณลุงคุณป้าซึ่งเป็นพี่น้องชาวเกษตรกรที่นอนหลับพักผ่อนตอนเที่ยงแล้วตื่นขึ้นมาอุ๊ยได้ฟังเพลงอีกด้วยอะไรอย่างนี้นะ
พบกับเรานะครับ
ครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสในรายการเกษตรไทยหัวใจลูกทุ่ง 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ผมกับพี่โตและจะก็มานั่งคุยเรื่องสัพเพเหระความรู้เรื่องการเกษตรมีบ้างน้อยบ้างมากบ้าง
ครับ ครับ
ด้วยเพิ่มสาระไม่มีสาระบ้างสนุกสนาน
มีสาระทั้งนั้นแหละไม่ใช่ไม่มี
และก็ สาระนะ <laughs> แต่ที่ได้อรรถรสที่สุดก็คือเพล
ทุ เพลง
งแบบนี้หาฟังไม่ได้ที่ไหน
ครับ ทำไมเราถึงต้องเอาเพลงมาเกี่ยวกับเกษตร เพราะหัวข้อรายการเราก็บอกเลยว่าเกษตรไทยไง
ถูกต้อง
หัวใจลูกทุ่ง
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับพี่โตแล่เนี่ยปกติเนี่ยไม่เคยร้องเพลงที่ไหนนะ
หนึ่งหนึ่ง ครับ <laughs>
เดี๋ยว
วันนี้คือดีเดี๋ยวร้องให้เต็มเพลงเลย
วันหลังผมให้พี่โตแล่ร้องให้ฟัง
ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองไงเป็น่ไง
นี ทำไมต้องเป็นทุ่งรวงทอง
ก็ ทุ่งนาที่มันเวิ้งว้างว่างเปล่าแต่อยู่มาวันหนึ่งมันทูท่อออกรวงขึ้นมาเป็นสีเหลืองเต็มอารามในทุ่งนาอันนั้นคือทุ่งรวงทอง
ชอบ ก็
ข้าว
ข้าวเวลามันโตมาพอวันที่มัน
พอตั้งท้องปุ๊บ
ตั้งท้อง จะสุก
ครับ
มันสีเหลืองพอกระทบกับพระอาทิตย์
เหลือง อาราม วายวาว
มันเป็นสีทองเลย
สีทองเลย
ทุกคนแต่งนี่สุดยอดเนาะ
ไม่รู้ว่าหนึ่งบทเพลงของเพลงไทยสมัยเก่าๆเนี่ยจะได้คติได้อารมณ์มองเห็นเลยว่ามันเหมือน
เนาะ
ละครหนึ่งเรื่องเลยอะ
เล่าเรื่อง
เล่าเรื่องเลยจบ
นึกภาพออกเลยนะ
นึกภาพจบเลยอะนะครับก็อยากจะถามอาจารย์แล้วเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของข้าวโพด
ข้าวโพด
นะวันนี้ทั้งวันเนี่ย
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
มัน
มันแปรรูปไงแปรรูป
เพราะ มันแปรรูปมาใช่ไหม ก็มาคุยถึงเรื่องของข้าวโพดเนี่ยอาจารย์ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เกษตรกรเนาะ
กับ
แล้วมันมีผลผลิตมากน้อยขนาดไหนไหมอาจารย์มันแหล่งปลูกที่ไหนขายได้ยังไงปลูกได้ ปีละกี่ครั้งอะไรต่ออะไรผมพูดรวมๆไปให้อาจารย์เล่าให้ฟังเนาะ
ครับ รวมๆข้าวโพดส่วนใหญ่จะปลูกที่ดอน ที่ดอนก็คือที่เป็นเนินเนินเป็นควนเป็นภูเขา
อืม
พื้นที่แบบนี้พูดปั๊บก็รู้แล้วน่าจะเป็นภาคเหนือที่ปลูกเยอะ
อ๋อเหรอ
พี่ไปเห็นแพร่น่านแม่ฮ่องสอน
ครับ
อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรนครสวรรค์เนี่ย
อายะ
ตามภูต่างๆอ่ะ
ครับ
ข้าวโพดจะชอบมากเพราะว่าอะไรพอไปปลูกคุณไปปลูกต้นไม้ไว้ปลูกพืชไว้ฝนที่มันตกน้ำที่มันไหลมาไปเจอต้นไม้มันก็เกิดการชะลอ
อืม
ติดเศษหญ้าเศษไม้ก็ชะลอพักน้ำไปเรื่อยและข้าวโพดเนี่ยแค่110
ครับ
วันเองพี่
อืม
ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว
ครับ
นั่นแสดงว่า วันที่คุณหย่อนเมล็ดไปแค่1 สัปดาห์ให้มันตั้งต้นขึ้นมาได้ เขาต้องปลูกหน้าไหนล่ะ
อืม
ฤดูฝน
ฤดูฝน
ก็ต้องปลูกก่อนฤดูฝนสัก2 สัปดาห์
ก่อนฝนจะตก
ก่อนฝนจะตก
อื
หลังจากนั้นคุณไม่ต้องไปรดน้ำแล้ว
ม เขาจะตั้งหลักตั้งตัวได้ปุ๊บเขาก็ไปปุ๊บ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 
ตั้งหลักขึ้นเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วถ้าเป็นปุ๋ยดีๆหรือว่าได้แร่ธาตุดีๆที่น้ำมันชำระมาจากยอดเขานะ
อือฮึ
บางต้นนี่2 ฝักเลยนะ
ไอ้ยา
เคยเห็นป่ะ2 ฝัก
อ่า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 
ปกติเป็นฝักเดียวโดยธรรมชาติต้นละฝัก
ต้นละฝัก โอ้โหเอาเปรียบนะเนี่ย
เอ้ย
เหน็ดเหนื่อย
อ้าวเพราะว่าข้าวโพดเป็นพืชสัตว์เอ้ยเป็นพืช หญ้าตระกูลหญ้า ที่มีเพศผู้เพศเมียอยู่ในต้นเดียวกัน
อยู่ตัวเดียวกัน
มันเลยมีฝักเดียว
เออ อ๋อ
มันไม่ใช่ว่าต้นหนึ่งเป็นตัวผู้เหมือนกันชงกัญชาเมื่อไหร่
อ่าอ่าอ่า
บางต้นเป็นแต่ผู้นะบางต้นเป็นแต่เมีย
เหรอ อ่า
ต้องมาผสมให้เขา
ต้องเกสรมาผสมกัน
แต่นี่ แล้วเชื่อไหมว่าต้นข้าวโพดเนี่ย ฝักเมียฝักตัวผู้ตัวเมียตัวผู้อยู่บนล่าง โดยธรรมชาติโดยธรรมชาติ
โดยธรรมชาติถ้าเป็นผมผมชอบอยู่ล่าง
<laughs> ข้าวโพดเนี่ย
เอามา
<laughs> เกสรตัวผู้
แก้ให้ด้วยมั่งสิ พูดอะไรให้มันไม่
ร
อาจารย์ต้อัง
บมุกไม่ทัน <laughs> เกสรตัวผู้อยู่ข้างบนเกสรตัวเมียอยู่ด้านล่าง
เออ อ่ะ
เห็นไหมพอเกสรตัวผู้มันหล่นมาปั๊บก็มาตก
ติดตัวเมีย
ติดเลยหนึ่งฝัก
เออ มันก็แปลกความจริงเมียอยู่บนก็ได้นะ
นะ แต่ธรรมชาติมันแปลกนะ
ทำไมต้องผู้ต้องอยู่ล่าง
มันธรรมชาติมันสร้างสรรค์มันจริงๆนะแล้วมันเป็นพืชตระกูลหญ้าที่มันงอกขึ้นไปปั๊บมันดิ่งขึ้นพระอาทิตย์อย่างเดียวเลย
อ๋อ ตระกูลหญ้า
ตระกูลหญ้า
อ้อย มัน
มันไม่ใช่ข้าวหญ้า
ไม่ใช่ ใบที่มันมีใบ
แต่มนุษย์ที่เก่งเอาหญ้ามากินได้ ไม่พัฒนาการ
เช่นหญ้าเนเปีย
ชาติเพียง
หญ้าเนเปียกินได้นะ
ใช่ก็ข้าวก็หญ้าไง
เออ
ก็มากินได้เห็นป่ะ
ข้าวโพดข้าวโพดอย่าออกนอกเรื่อง
ครับ
ที่ถามไปจำอะไรได้มั่งเนี่ย
ภาคเหนือนครสวรรค์ต่างๆผลผลิต ไร่ปีหนึ่ง เราปลูกประมาณข้าวโพดสักเกือบ1 ล้านไร่
โอ้โห
เยอะไหม
ทั้งประเทศเนี่ยนะ
ทั้งประเทศ1 ไร่เราได้ผลผลิตประมาณสัก 1,500 กิโลถึง 2,000 กิโลก็ประมาณ2 ตันนะ
อือฮึอือฮึ
เพราะต้นมันถี่มาก
ครับ
แต่เราไม่ได้เอาทั้งต้นนะ ถ้าเป็นข้าวโพดสัตว์ เขาก็เอาฝักมาเอาเมล็ด
ฝัก เออ
ถึงจะมานับเป็นตันๆ
เออ
แต่จริงๆแล้วตั้งแต่โคนมาเลยตัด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 เหมือนเนเปียเลย
ครับ
บดให้ละเอียด
ทำอาหารสัตว์
อาหารสัตว์กินได้
โอ้
แต่เขาไม่นับตรงนั้นเขานับเฉพาะฝักอย่างเดียว
ข้าวโพด ฝัก
ว่า 1 ไร่ได้ประมาณ2
อ๋อ
ตัน
อืมแล้วปีปลูกได้กี่ครั้ง
2 ครั้ง
ปีละสองครั้ง
ประมาณ3 เดือนครึ่งตีว่า4 เดือน
อะอาจารย์แล้วพอรู้ไหมว่าตันละกี่บาทกิโลละกี่ตันอะไร
เพราะช่วงหน้าฝนนี่แหละ ราคา เราไม่ได้
ดีไหมเกษตรกรยิ้มไหมยิ้มไหมยิ้มไหมรัฐบาลทำให้เกษตรกรยิ้มไหม
เรา ก็โอเคนะยุคกระทรวงเกษตรปัจจุบันเนี่ยถือว่า
เหรอ ข้าวโพดข้าวโพดกับข้าวโพดกับยางเปรียบเทียบกันได้ไหม
เทียบไม่ได้ตอนนี้ยางไป50-60 ไปนะ
อ้าว
ยางดีมากตอนนี้ยาง
แล้วข้าวโพดอ่ะ
ข้าวโพดก็ราคาดีเพราะว่าวิกฤตยูเครนที่บอกเมื่อกี้
อืม
ทางนู้นไม่มีผลผลิตเพราะมันสงคราม
ครับ
มันยิงกันอย่างเดียว
โอ้
ทางเราก็ รีบผลิตผลผลิตเข้ามา
ครับ
เห็นไหม ทำให้ปุ๋ยตอนนี้แพงมากอาหารสัตว์แพงมาก ทุกประเทศกินของแพงหมดแม้กระทั่งตะวันออกกลางไม่ได้ลงทุนเลยน้ำมันบ่อเดิมมาแหละ ขึ้นราคา <laughs> ดูดิ
เออ
ดูดิ
ไม่ต้องขุดไม่ต้องเจาะมันสูบอย่างเดียวนะเอามาขาย
มาขึ้นราคาเพราะเราส่งมาม่าไปแพงไง
แล้วก็ไม่ได้ อ๋อ
ส่งเนื้อไปแพงไงมันก็เลย
เขาก็เลยต้องขึ้นราคาน้ำมันอ๋อเหตุผลที่น้ำมันแพงเพราะอย่างนี้เยี่ยงนี้เอง
เอาคืน
เอาคืน
<laughs> เอาคืน
ในเมื่อผมต้องซื้อของของคุณน่ะแล้วคุณเอาของผมแพงอ่ะ
นี่แหละเขาเรียกระบบเศรษฐกิจโลก
อ๋อ
คุณมีน้ำมันแต่คุณไม่มีอาหาร
ครับ
แต่พอคุณซื้ออาหารแพงกูขึ้นน้ำมันเลย
อ๋อ
<laughs> ใช่ป่ะมันก็เป็น
ผมก็ต้องซื้อน้ำมันมาทำอาหาร
ถูกต้อง
อ๋อวัฏจักร
วัฏจักร
อืม
นะครับพื้นที่ที่จะปลูกข้าวโพดได้ดีก็ที่ผมบอกอย่าไปปลูกที่ราบลุ่มเหมือนข้าว
ที่รับรุ่มเหมือนข้าวครับผม
ไม่ได้ ตายหมดนะฮะ
อ่ะ
ต้องไปปลูกที่เนินที่ภูเขาเนี่ยเยอะใช้ได้ดีแล้วมี
เชียงใหม่เชียงรายลำปาง
ยังมีอนาคต
สุโขทัย
ครับยังมีอนาคตครับพื้นที่ที่ คุณมีที่5 ไร่10 ไร่20 ไร่100 ไร่ก็เป็นที่เนินก็ปลูกข้าวโพดได้
ครับ
ไว้เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ
ครับ
ไม่ต้องซื้อเขา
อ่ะ ถ้าเราจะ พูดกันถึงเรื่องข้าวโพดอย่างเดียวเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะหาว่า
วันนี้เราคุยแต่ข้าวโพดอย่างเดียวเลย
เอาข้าวโพดอย่างเดียวนะ
อาหารสัตว์
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านที่ต้องการจะทำเรื่องราวของเกษตรแล้วก็เป็นเรื่องของส่วนตัวท่านท่านมีข้อคิดเห็นประการใดเนี่ย เราก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาได้นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าเมื่อท่านทานอะไรแล้วเนี่ยท่านรู้สึกว่าไม่สบายปากไม่สบายท้อง
ครับในรายการเรา เรามีตัวช่วย
ผมก็ว่าท่านลองใช้ ใครที่เตียงหักเนี่ยครับพูดคุยกับสามีภรรยากันไม่รู้เรื่องมีกลิ่นปาก
ช่วยได้เหรอ
ช่วยได้ครับในเมื่อปากหอมสดชื่นเนี่ยดูที่เตียงมันจะหักไหมล่ะ
นี
นะครับยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระนะครับท่านผู้ชมครับเป็นยาสีฟันที่มีคุณภาพมากจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามีสมุนไพรด้วยกันทั้ง8ชนิดไม่ว่าจะเป็นใบคอยใบมิ้นใบฝรั่งพิมเสนชะเอมอบเชยการบูนแล้วก็การผูทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเรื่องราวของยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระถ้าท่านต้องการจะเป็นตัวแทนหรือว่าหาซื้อไปใช้ก็ติดต่อมาที่หมายเลข
่
0974969888 0974966644 นะครับเรามีแอดมินรอรับสายของท่านนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับเรื่องราวรายการดีๆแบบนี้ครับ จะมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส ผมกับพี่โตและก็จะมาพบกับท่านจันทร์ถึงพฤหัสเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีชื่อรายการเกษตรไทยหัวใจลูกทุ่ง
ครับ
ทางช่องเกษตรนำไทยหมายเลข 53 นะครับ 53 จานซ่อม IPM หรือ CZ Vision ส่วนจานดำจานโปร่งใหญ่ๆช่อง 135 พบกับผมและพี่โตและเหมือนกันออกอากาศพร้อมกัน มีคำติชมอยากจะทราบเรื่องอะไรเกี่ยวเรื่องการเกษตรอยากจะฟังเพลงอะไรก็ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่พี่สุได้บอก
ที่กล่าวไปแล้วเลยนะครับ
และก็สนใจ
ยาสีฟัน
ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันตัวและได้ข่าวว่าล่าสุดนี้มีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม
ก็ เร็วๆนี้นะครับเรื่องราวของ
ครับ
เลิฟเวล อะไรคือเลิฟเวลเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ
มาเปิดเผยกัน
นะครับมันเป็นเรื่องราวของสุขภาพของร่างกายสำหรับวันนี้
หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมและพี่โตและได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาเดียวกันนี้ครับช่อง 53 วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ